ของหวานง่ายๆสไตล์ครูออนอุมานะครับ เบิ่งนะครับอันนี้ เพิ่นต้มน้ำตาล
น้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทิครับเว้าผิดครับต้มน้ำกะทิแหละครับ
เฮ็ดเฮ็ดน้ำกะทิเฮ็ดน้ำของหวานก่อน
เพิ่นแล้วจากนั้นเพิ่นก็เอา
ตามมา
มาเทใส่ เทใส่
แตงจริง
แตงไทยครับแตงไทยที่เก็บมาเมื่อวานนี่แหละครับ
นะเทสิโล
เพิ่นสิมักไว้ครับมักกะทิกับแตงให้มันเข้ากันแล้วก็จังกินนะครับเด้อนี่ ได้มาแต่ไสครับสูตรนี้
สูตรง่ายๆสไตล์ครูออน
ครับ
สามคนกินให้เบิร์ดเด้อค่ะนี่เด้อเหลืออยู่สามคนเท่านี้
แซ่บๆแล้วครับมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงวันนี้ อร่อยแน่นอนครับ